เครื่องจักรที่มีการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะหรือรถไฟ ต่างก็มีการติดตั้งเบรก เพื่อให้สามารถหยุดการเคลื่อนที่ได้ AC Servo ก็ได้รับการติดตั้งเบรกไว้เช่นกัน เพื่อหยุดการเคลื่อนที่ของมอเตอร์ เบรกมีอยู่หลายประเภท เช่น เบรกแบบไดนามิก เบรกแม่เหล็กไฟฟ้า และเบรก Regenerative เบรกแบบไดนามิก ใช้เพื่อหยุดเซอร์โวมอเตอร์อย่างรวดเร็ว หลังจากที่กระแสไฟฟ้าขัดข้อง หรือ Servo Amplifier ล้มเหลว อย่างไรก็ตาม เบรกเหล่านี้ไม่สามารถรักษาสถานะหยุดการเคลื่อนที่ไว้ได้ เพื่อรักษาสถานะหยุดเคลื่อนที่จะต้องใช้เซอร์โวมอเตอร์ที่มีเบรกแม่เหล็กไฟฟ้า เราลองมาพิจารณาอุปกรณ์ลำเลียงในคลังสินค้ากันนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีเหตุกระแสไฟฟ้าขัดข้องเกิดขึ้น อุปกรณ์ลำเลียงภายในคลังสินค้าหยุดทำงานในตำแหน่งนี้ ก่อนที่จะเกิดไฟฟ้าขัดข้องเล็กน้อย ทั้งนี้เนื่องจากเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าภายในเซอร์โวทำหน้าที่คอยรักษาสถานะดังกล่าวไว้ เบรกชนิดนี้จะรักษาตำแหน่งโดยใช้กลไกเพื่อไม่ให้อุปกรณ์ตกลงมาในระหว่างที่เกิดเหตุกระแสไฟฟ้าขัดข้อง หรือการหยุดแบบฉุกเฉิน ถ้าเช่นนั้น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเซอร์โวนี้ไม่มีเบรกแม่เหล็กไฟฟ้า อุปกรณ์ลำเลียงจะไม่หยุดเคลื่อนที่ในกรณีที่เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้อง ซึ่งจะส่งผลให้อุปกรณ์ตกลงมาและอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงได้ พึงระลึกว่าเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าใช้เพื่อรักษาสถานะหยุดเคลื่อนที่เท่านั้น อุปกรณ์ดังกล่าวไม่สามารถช่วยลดความเร็วของเซอร์โวมอเตอร์ได้ เบรก Regenerative จะแปลงพลังงานส่วนเกินที่ได้จากการหมุนแปลงให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า ขณะที่มอเตอร์ลดความเร็ว Servo Amplifier จะนำพลังงานไฟฟ้าส่วนนี้กลับมาใช้ใหม่ พลังงานดังกล่าวสามารถใช้เพื่อขับเคลื่อนเพลาอื่นๆ ซึ่งช่วยประหยัดพลังงาน เบรกประเภทต่างๆ เหล่านี้สามารถนำมาใช้ร่วมกันในระบบเดียวได้ เพื่อให้สามารถใช้งาน Servo เอ ซี ได้อย่างปลอดภัย ด้วยการใช้เบรกประเภทที่เหมาะสมสำหรับสถานการณ์นั้นๆ